เออต้องยอมรับ แต่ไม่ได้มีปัญหากับใครนะเข้าใจได้แล้วก็แม่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีในขณะที่ลูกเราป่วย ใครจะไม่รักลูกตัวเองถูกไหมทุกคนต้องรักลูกตัวเองอยู่แล้วอันนี้คืองดงดไปตำหนิตีเตียใครทั้งสิ้นไม่มีใครที่จะไม่รักลูกตัวเองนะจ้าพวกเธอเออเบ่งมาแท้ๆใครจะว่า
เสียโตเกียวไปอยู่บ้าน
เอาเอาจากโตเกียวไปตั้งไหนไปอ่ะ มาจากก็อยู่กับ อยู่คุณหมอลูกเด้อ ในตาอยู่คุณหมอ เดี๋ยวให้เป่าย้อนหลังนะลูกนะ แต่พ่อโตเกียวไป เรื่องของแก่นนะลูกนะ ป้าดูแลหนูนะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่ของครอบครัวแสงทองฟินแลนด์หรือว่าตัวของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับตัวของแพรวพราวแสงทองนะครับเมื่อน้องนาริตะลูกสาวนะครับป่วยเป็นอีสุกอีใสก็คือไม่สบายมีไข้ต้อง admit เข้าโรงพยาบาลอีกไม่กี่วันจะถึงงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านนะครับจนแฟนคลับทั้งสองฝ่ายเนี่ยดราม่ากันว่าไม่อยากให้ลูกมางานวันเกิดพ่อหรือไม่จนคุณแพรวพราวต้องออกมาโพสต์เมื่อวานนี้ครับดุเดือดเลยครับดราม่าเรื่องอื่นเนี่ยทนได้นะแต่จะเอาลูกมาแตะต้องเรื่องลูกเนี่ยยอมไม่ได้ครับเอาสมองส่วนไหนคิดว่าแม่จะวางแผนให้ลูกป่วยวันเกิดพ่อทำไมแม่จะไม่อยากให้ไปลูกต้องการพ่ออยากอยู่กับพ่อบ้างอันนี้คนเป็นแม่เข้าใจดีเพราะลูกก็นับวันรอที่พ่อจะมารับ และจะปั่นเพื่ออะไรเอาเวลาไปทำมาหากินเถอะป่วยจริงหรือไม่จริงอย่าแหกตาดู ไข้อีสุกอีใสครับนาริตะเป็นไข้อีสุกอีใสแต่ปรากฏว่าแฟนคลับบางส่วนเนี่ยนะครับไปถล่มด่าเธอดราม่าเธอบอกว่าเอ้ยไม่อยากให้ลูกมางานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ซึ่งโอ้โหเธอบอกว่าเนี่ยครับใครจะอยากให้ลูกป่วยจนกระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ตัวของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นนี้นะครับชี้แจงแทนเลยบอกว่า รู้แล้วตอนได้ยินตอนทราบข่าวก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย อะไรกันทำไมถึงลูกสาวถึงเป็นอย่างนี้ได้กระทันหันป่วยแบบนี้ พอได้โทรศัพท์ไปพูดคุยก็เข้าใจกันว่าป่วยจริงนะครับเป็นไข้อีสุกอีใสและต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลก็เข้าใจได้นะครับพร้อมกับเบรกและวอนแฟนคลับบอกว่าอย่าไปถล่มเลยนะแม่เขาก็อยากให้มางานวันเกิดแหละแต่ตัวเองก็เข้าใจได้นะเดี๋ยวเอาโตเกียวมาก่อนไปรับลูกมาก่อนคนหนึ่งโตเกียวก็ต้องห่างจากจากนาริตะไปสักพักหนึ่งก่อน นะเขาก็ชี้แจงแทนแพรวพราวพูดถึงแพรวพราวบอกว่าแฟนคลับอย่าไปถล่มไม่มีแม่คนไหนเนี่ยอยากให้ลูกป่วยนะครับลองไปฟังครับ
เออต้องยอมรับ แต่ไม่ได้มีปัญหากับใครนะเข้าใจได้แล้วก็แม่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีในขณะที่ลูกเราป่วย ใครจะไม่รักลูกตัวเองถูกไหมทุกคนต้องรักลูกตัวเองอยู่แล้วอันนี้คืองดงดไปตำหนิตีเตียใครทั้งสิ้นไม่มีใครที่จะไม่รักลูกตัวเองนะจ้าพวกเธอเออเบ่งมาแท้ๆใครจะว่าหักลูกเจ้าของมันบออันนี้ก็ต้องว่าในความความเป็นจริงเขาก็เห็นอยู่อ่าแต่ส่วนอันไหนก็พูดไปทีละส่วนอันนี้พูดถึงส่วนวันนี้ อันที่ผ่านมาก็แล้วแต่อันนั้นอันเก่าไม่เกี่ยวกันแต่ว่า อยากให้ เอฟ ซี ทำความเข้าใจไม่ไม่ไม่อันนี้กันเนาะอืม ฉีดวัคซีนก็มีโอกาสเป็นได้แต่หายไวขึ้นเหมือนโรคไข้หวัดโควิดนี่แหละ หายปวดใช่แต่ว่าจะย้ำว่าน้องโตเกียวมาเหมือนเดิมนะพรุ่งนี้จะไปรับโตเกียวเพราะว่าคาร์ซีทพร้อมแล้วตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วตั้งงานตั้งงานตาแล้ว ก็จะเป็นเจ้าของบริษัทค่ายเพลงนี่ไงเดี๋ยวจะมาเห็นเคยเห็นโตเกียวยังอ่ะ
ยังเลยค่ะยังไม่เห็น
ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นโตเกียวยังไม่เคย
ในห้างตัวจริงนั่นนะอันนี้อันนี้ปลอม
นาริตานาริตะก็ยังไม่เจอ
ไม่ใช่หรอ
ยังค่ะยัง
ขนาดใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิคไม่เคยเจอในห้าง
ยังค่ะยัง
โตเกียวไปอยู่บ้าน
เอาเอาจากโตเกียวไปตั้งไหนไปอ่ะ มาจากก็อยู่กับ อยู่คุณหมอลูกเด้อ ในจากอยู่คุณหมอ เดี๋ยวให้เป่าย้อนหลังนะลูกนะ แต่พ่อโตเกียวไป เรื่องของแก่นนะลูกนะ ให้ป้าดูแลหนูนะ อืมจะมาหลายคน โอเคไหมลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ลูก
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ